สวัสดีค่ะรอเรน ตอนนี้เรามาออกกำลังกายกันค่ะ ไป เฮ้
อะไรเป็นอะไรอ่ะ งง
เอาใหม่เอาใหม่3 4
Action
สวัสดีค่ะ ดิฉันชัตเตอร์ และคุณอยู่กับดิฉันในช่องของมนุษย์ตาตี๋วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมละกันในอนุสาวรีย์ที่เขาได้สร้างขึ้นใหม่ เป็นการออกกำลังกายนะคะ ไปเครื่องเล่นก็จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ <laughs> แต่ดิฉันก็จะเล่นให้ครบทุกเครื่องเลย
เออ
ไปค่ะชิ้นต่อไป
ไปค่ะวิ่งค่ะ
ไปเลย
วิ่งค่ะ
อันนี้คืออะไรคะคุณ
อะไรอ่ะ จักรยานไม่ใช่
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เฮ้ยชัตเตอร์
เฮ้ย เฮ้ยกูกลัวเหมือนกันนะ
มึง
กลัวเหมือนกันนะเฮ้ย
เออ
แค่นี้พอไป
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อันต่อไป
โอ๊ย
อันต่อไป
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นตัดออกตัดออกออกอากาศนะคะ
ได้ไหม
ได้ อุ๊ยดูเป็นผู้หญิงแบบ รักสุขภาพมาแก
ผู้ชายเดินผ่านมาก็จะอุ้ย
work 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 I see get the work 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 โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้เฮ้
twerk เหรอ
ใช่ไปค่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะพี่พร้อมแล้วไป
เออ กูอยู่นี่แหละ เออ ไป ไป เออ เอวเอว
เฮ้ยเหนื่อยกันนะ
เอวยก ยก ไป ไป
เหนื่อยเหมือนกันนะ
มึงกูเหนื่อยแทนมึง
อันต่อไปค่ะน้ำทิพย์มาทำยังไงเอ่ย
ออกกำลังกายแขนค่ะคุณ คุณต้องยก
อ๋อใช่อย่างนี้ค่ะคุณ
ก็คือรู้เลยนะคะว่าไม่เคยมาที่นี่
ฉันไม่สามารถยกฉันได้ฉันว่าข้างหนักอะคุณค่ะ
เสียงคุณหอบๆนะคะ คุณชัตเตอร์
โอ้ยพอแล้วแค่นี้พอค่ะไปอันต่อไปและตอนนี้เราอยู่กันที่ราวตากผ้า
อะไร
ไม่ใช่มันคืออะไรที่งัดข้อที่สามารถพยุงตัวเองขึ้นมาแต่คุณมันเกินไปไหม
ทำไมคะ
หลังจากที่ฉันได้เล่นเครื่องเล่นทั้ง4เครื่องเล่นมาเมื่อกี้
ค่ะ
ฉันเหนื่อย
เฮ้ย สู้สิวะอีหญิง
ใช่ป่ะ เป็นการออกกำลังกายแค่นี้พอได้ไหมน้องพีอย่างเงี้ย
อุ้ยมึง กล้ามมึงขึ้นปะเนี่ย
บ้าไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยกล้ามขึ้นปะเนี่ย
บ้าไปแล้ว
เนอะอู้
อันต่อไปค่ะน้องพีอันนี้คืออะไรเอ่ยมาสิ
อันนี้ออกกำลังกาย
โอ้ย อันนี้ดิฉันชอบมาก
ค่ะ
มุมนั้นได้ไหมมันจะไม่ย้อนแสงหรอแม่
ก็ดำไปดิ
เอามาด้านนี้ไหม
ไม่เป็นไรไม่ใช่วอกู
มาด้านนี้ไหม
<laughs> ไปนี่เดี๋ยวกูจะหมุนรอบมึงนะชัตเตอร์
ฉันเห็นอยู่อย่างเงี้ยในทีวีไดเรกครับคุณขา
ค่ะอุ้ย <laughs> เกิดอุบัติเหตุกับตากล้องเล็กน้อยนะคะ
เนี่ยในทีวีไดเรกก็จะมีแบบนี้ค่ะน้ำทิพย์ หรือว่าจะหมุนแบบ130 องศา36 องศาก็ได้ค่ะ360 องศา
เก่งมากชัตเตอร์กูไม่เคยเห็นใครออกกำลังกายแล้วเก่งขนาดนี้
เอ๊ะ สเวิร์ก
เอ้ยเยอะเยอะเยอะ
เราไปอันต่อไปค่ะเราไปดูสนามฟุตซอลกับสนามเทนนิสดีกว่ามาตามมาเลย
เลิศ
และตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะ เราอยู่กันที่ สนามฟุต
ฟุต
ซอล บริเวณนี้ก็ จะมีผู้ชายที่แบบ ดีต่อหัวจิตหัวใจมาเล่น ฟุตซอลตอนเย็นเขาก็จะมีการถอดเสื้อถอดผ้า
อะไรเป็นอะไร
พูดแล้วเขินคุณคะคุณถอยหลังไป เราจะไปดูตรงนู้นหน่อยเป็นโกลที่สามารถชูต ฟุตบอลได้ซึ่งดิฉันก็จะชอบมาแอบมองผู้ชายตอนเย็นตลอดเลยเว้ยนี่เป็นความลับนะคะซึ่งดิฉันมากับตากล้องของดิฉันเองค่ะ
ดิฉันก็ดูเขาเป็นตัวอย่างแล้วดิฉันจะไม่ทำตามนะคะเด็กๆปีหนึ่งอย่าทำตามนะคะ
คุณ ฉันจะยิงแล้วนะ ไป
ไป
แล้ว
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยตากล้องอีกว่าเอ้ย เนี่ยกูก็ต้องวิ่งตามมันอีก <laughs> แม่
มึง
กูเหนื่อยกว่ามึงอีกเนี่ย
เอาดีเหนื่อยมากนะ ช่วยด้วยฉันโดนจับ
ซอมบี้เป็นซอมบี้
ช่วยด้วยฉันโดนจับ โอ๊ยปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน
A few moments later.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สนาม ถุงผ้านี่ก็เกะกะเลยเราอยู่กันที่สนามเทนนิสเองค่ะทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่ามีอยู่4สนามด้วยกันตรงนี้2แล้วก็ตรงนู้นอีก2นะคะเราก็จะ มาเล่นแชร์นอกแชร์นี้กันตอนเย็นนะคะก็จะมีแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ยเขาเรียกว่า
เนสค่ะ
ไม่ใช่เน็ตธรรมดา
เนสอะไร
เน็ตตะกร้อ ทุกคนเราไปเยี่ยมชมอีกหนึ่งเลยเป็นแทนทิปเดินกับฉันเลยเหรอ
บาย
เหนื่อยเหมือนกันเนาะ เหนื่อยเนาะ
กูอะเหนื่อย
เหนื่อย ท่านมากับเปล่า ฉันมีความฝัน
ความฝันว่า
นั่งบนนี้
ฉันจะไปยืนอยู่บนจุดสูงสุด แล้วก็มองลงมาหาคนข้างล่าง
ชัตเตอร์พันธวัฒน์กองปันมิสแกรน
อุ้ย
อันนี้อัดแล้วใช่ไหม
เอออัด
เออนั่นแหละเรียวดีทุกคนคะจากที่ดิฉันนั้นได้พาทุกคนไปเยี่ยมชมมาสามสถานที่ด้วยกันก็คือ เครื่องเล่นที่เขาทำมาใหม่นะคะแล้วก็สนามฟุตซอลแล้วตอนนี้เป็นสนามเทนนิสซึ่งในมอนของเรานั้นก็มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวที่ทุกคนเนี่ยมารู้จัก ก็ถ้าอยากรู้จักก็ติดตามช่องดิฉันไว้นะคะฉันก็จะพาทุกคนเนี่ยไปพบเจอสิ่งใหม่ๆ ในโลกใบนี้ในโลกของประเทศมอนอค่ะ วันนี้ดิฉันชัตเตอร์ในช่องของมนุษย์ตาตีต้องลาไปก่อนแล้ว bye bye เฮ้ <laughs>